หนึ่งสองสามอ่าแบงค์แนะนำตัวพี่หน่อย
แบงค์ทองศิษย์เจริญทรัพย์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสามอาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์เจริญทรัพย์ครับ
ก็อยู่ที่ปทุมเราเนี่ยเนาะ
ครับ
มีใครเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมของไฟต์นี้
มีเสือร้ายแล้วก็โฟวิน แล้วก็เด็กในค่ายครับ
ก็คือพวกเพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุสิบห้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบกว่า
น้ำหนักไปปล่อยประมาณกี่กิโลครับ
ห้าหกครับ
เรามือสไตล์อะไรครับ
มวยเดินครับ
อ่าวันนี้เรามาเจอกับโล่ทอง เคยต่อยกันยัง
ยังครับ
ครั้งแรกเลย เราได้ศึกษาเกมกันต่อยเข้ามาปะ
ดูมาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยเดิน
อ่า แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
รอบนี้ได้ตั้งรับก่อน
อ่า ก็คือต่อยตามสไตล์เนาะแล้วก็ดูอาวุธเขา
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
ต่อยต่อยเวทีต่อยเวทีรังสิตเนี่ย
ที่รังสิตนี่วันนั้นเราเจอกับ
เจอจำไม่ได้อะ
อ่าเป็นไงผล
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนมา อ๋อแพ้เลยจำไม่ได้เนาะถ้าชนะนี่จำติดใจ โอเค แพ้ก็มาวันนั้นต่อยเบียดเท่าไหร่
ร้อยร้อยสาม
ร้อยสิบสาม
ครับ
วันนี้มาต่อยร้อยสิบสอง
ครับ
คิดว่าเช้านี้ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มันน่าจะเกิน
อืมเกินประมาณเท่าไหร่คิดว่าประมาณ
น่าจะปอนด์
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้าเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ร้อยครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เย็นนี้พร้อมมาแจ้งเกิดด้วยเลย เพราะว่าชนะกับค่าย
พร้อมครับ ครับ
แล้วว่าวันนี้คู่แรกเลยนะอ่าถ่ายช่อต้องทูด้วย ต้องเต็มที่แน่นอน
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
คุมมาเยอะอยู่ครับ
กี่กิโลประมาณ
ประมาณสี่
สี่โลได้ เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดเลยตอนนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ห้าสิบ
ห้าสิบไฟต์ได้ เราคนจังหวัด
ปทุมครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับไฟต์นี้เต็มที่แน่
เต็มที่นะพร้อมแจ้งเกิดนะ และคู่แรกช่องทูโอเค ขอให้น้องโชคดีครับ ขอบคุณครับ ครับผม
อ่ะมาดูคู่หนึ่งนำรายการครับช่อง True for You เย็นนี้อ่ะสวัสดีครับผม แนะนำคนทางบ้านหน่อยแนะนำตัวหน่อย
โล่ทองพักยกพีเคครับ
อ่าหรือว่าอ่าสีเสื้อกออะไร
สิทธิเทพนากลาง
อ่าอยู่ที่ไหนค่ายเนี้ย
อยู่หนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูนะอุดรเนี่ย
หนองบัวครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้เป็นจังหวัดแล้ว
ครับ
ใช่ไหมเป็นไงซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสองอาทิตย์ได้ครับ
พอไหม
พอครับ
พอแล้วนะ เราเป็นมวยประเภทไหน
ประเภท เดินได้ตั้งรับได้ครับ
อ๋อก็เขาประเภทฝีมือนะ
ครับ
แล้วคู่ต่อสู้นี่เจอกับโล่ทองไหมเอ้ยเลยเจอไก่ไก่แบงค์ทอง
ครับ
เคยเคยชกไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยชกเห็นคลิปเขาไหม
เห็นครับ
เป็นมวยประเภท
เดินครับ มวยเดิน
เขามีอะไรน่ากลัว
มีหมัดครับ
ของเรางัดอะไรไปวัดกับเขาไปสู้เขาวันนี้
แข้งครับ
แข้งนะซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
ลูกหนักลูกแรงนี่มีแน่นอนแข้งขวานะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ สูงร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
ประมาณห้าสิบสี่ครับ
ปีนี้อายุ
สิบสี่ปีครับ
อายุสิบสี่เหรอ โอ้โหตัวใหญ่เหลือเกิน
ใช่
ผลงานหลังๆเป็นไงมั่งสักสามไฟต์อ่ะ เป็นไง
แพ้คะแนนกล้องเมืองไทยครับ
ที่ไหน
ที่รังสิตนี่ครับ
ที่นี่นะ วันนั้นร้อยเท่าไหร่อะ
ร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่วันนี้ร้อยสิบสาม
ครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อเช้า
พอดีครับ
พอดีนะ แล้วก่อนหน้านั้นเป็นไงผลงาน
แพ้คะแนนแสนกา
เฮ้ย แพ้มากี่ทีแล้วเนี่ย
สองครับ
สองทีนะ
ใช่ครับ
หัวจิตหัวใจนี่มั่นคงนะวันนี้นะ
ครับ
อ่ะเอาฝากแฟนคลับที่บ้านแต่คนจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
เอาบอกเลย
ฝากชาวหนองบัวลำพูเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
อ่ารอผู้โดยสารนะนะ ผู้โดยสารเพียบตอนวันนี้นะโอเคนะครับอ้าวครับผม
ครับ ครับ